กราบสวัสดีด้วยนะฮะสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็แฟนเพจที่เคารพรักด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะแอดมินเพจปืนแบล้งค์กันและพินเพจ BOoM BlanK GuN นะครับปืนแบล้งค์กันสวยๆด้วยนะฮะวันนี้ก็เป็นรอบจัดส่งของวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเจ้าตัวนี้ นี่นะฮะมาดูเลยนะครับผม เป็นบรูนี่ก๊อกสองหกนะฮะของพี่เกรียงยศนะครับผมพร้อมลูกยี่สิบนัดนะครับจัดโปรพิเศษเพียงกระบอกเดียวด้วยนะฮะเพียงกระบอกเดียวด้วยนะครับความสวยงามสวยมากนะครับอันนี้ลองไว้เฉยนะครับเพราะว่าเป็นลูกค้า วี พี แล้วต้องพูดตรงๆเลยว่าเป็นลูกค้า วี พี กระบอกที่เจ็ดนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูความสวยอีกใกล้ๆอันนี้ลองสไลด์นะครับ ดูนะครับความสวยนะฮะ คือสวยงามมากนะครับของบรูนี่นะฮะเป็นก๊อกสองหกนะครับทรงสองหกเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองดูเรื่องระบบกันนะครับผม ลูกหมดสไลด์ค้างนะฮะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผมตัวนี้เสียงสไลด์หนักแน่นตัวนี้มีจุดเด่นตรงไหนรู้ไหมจุดเด่นตรงนี่นะครับผม safe นะฮะ ลั่นไกไม่ได้นะครับผมเมื่อกี้คุณจะเห็นว่าผมขึ้นลำไว้แล้วนะครับตอนนี้ตัวนี้ไม่ใช่ตัวปลดสไลด์นะตัวปลดสไลด์จะอยู่ตรงนี้ เห็นรูไหมมันจะเป็นน็อตเกลียวนะครับต้องใช้น็อตหกเหลี่ยมเอ้ยประแจหกเหลี่ยมนะครับไขตัวนี้และดึงพันท้ายออก นะครับดึงท้ายปืนออกถึงสไลด์จะเด้งออกนะครับแต่เราต้องชักออกมานะโอเคเนาะอ่ะนี่นะครับตัวนี้จะเป็น safe นะครับปรับขึ้นมานะครับปรับขึ้นมา ลั่นไกได้เห็นไหมฮะเสียงนกสับทำงานนะครับผมอ่ะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผมวิธีถอดสไลด์ก็แบบนี้เลยขึ้นสไลด์ค้างไว้ ถอด magazine นะครับผมแล้วคุณไขตัวนี้นะครับเมื่อไขเสร็จคุณดึงตัวนี้ สไลด์จะเด้งขึ้นมาทันทีเลยนะฮะนี่เป็นวิธีการถอดสไลด์นะ โอเคผมจะใส่แม็กเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม เสียงสไลด์หนักแน่นนะครับผมผมจะลั่นไกไปหนึ่งทีนะครับเห็นไหมนี่คือการลั่นไกสมมุติว่าถ้าเราปรับ safe ลง ลั่นยังไงไม่ได้เหมือนกันนะครับ แข็งนะคุณอย่าพยายามไปงัดมันนะพังนะ safe พังนะปรับ safe ขึ้นมาสุดนะครับเห็นไหม สุดนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวผมจะลองคัดปลอกให้ดูสามนัดแล้วกันนะครับ ต้องวางแบบถนอมนะครับตัวนี้นะฮะเพราะว่าเป็นลูกค้า วี พี ด้วยแล้วก็เป็นของพี่เกรียงยศด้วยนะครับผมเกรงใจนะครับเพราะกระบอกที่เจ็ดแล้วนะครับผม ถนอมนะครับแต่ทุกตัวผมถนอมหมดนะครับของลูกค้า จะเห็นได้แต่จากคลิปนะครับผมเช็ดเช็ดให้ทุกกระบอกนะครับอ่ะสามนัดนะเห็นแล้วนะครับสามนัดผมจะใส่ลงไปนะครับผม ใส่ลงไปในปืนนะครับแม็กปิดสนิทนะครับเมื่อแม็กปิดสนิทแล้วนะครับ ขึ้นสไลด์นะฮะขึ้นสไลด์แล้วนะครับมาดูการคัดปลอกกันนะครับผม ดูนะฮะหนึ่งไปแล้วนะครับ สองนะครับอ่ะสอง มันอยู่ที่จังหวะด้วยนะครับอยู่ที่จังหวะด้วยนะครับสามนะครับลูกสุดท้ายแรง recoil นะ โอเคเนาะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเมื่อกี้จังหวะผิดนะครับ อ่ะเพื่อความสบายใจนะฮะเพื่อความสบายใจ ผมจะขออนุญาตเก็บกระสุนนะ โอเคมา สามนัดนะครับหนึ่งนะฮะ สองนะครับผมสามนะครับอ่ะด้านนี้ละ โอเคเนาะ ดันให้สนิทนะครับผมดันให้สนิทนะครับจะดังแกรกนะครับกล็อก ดูนะครับผมดูนะครับหนึ่งนะครับเห็นไหมหลุดแล้วนะหลุดแล้วนะครับ สองนะครับผมสามนะครับ เห็นไหมคือลูกหมดสไลด์ค้างนะครับคัดปลอกได้ปกตินะครับอ่ะ ยกปืนขึ้นมานะฮะ คัดปลอกได้ปกตินะครับผมอ่ะ คงหมดข้อครหานะฮะ แต่เนื่องจากตัวคัดปลอกเนี่ยมัน มันมันค่อนข้างที่จะเล็กเพราะฉะนั้นอย่าใส่นัดเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าใส่นัดเดียวมันไม่มีอีกนัดหนึ่งคอยดันเนี่ยมันไม่มีอีกนัดหนึ่งคอยดันไม่มีอีกนัดหนึ่งคอยดันกระสุนเนี่ยมันจะไม่จีบกระสุนออกมาจาก ตัว ตัวลำกล้องที่จะคัดปลอกกระสุนนะครับเพราะมันเล็กเห็นไหมมันเล็กนะครับมันเล็กมันเล็กค่อนข้างที่จะเล็กเลยนะครับผมเล็กเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเพื่อความชัวร์นะครับผมจะคัดไปเร็วๆเลยนะครับหนึ่งนะครับผมเห็นไหมสองนะครับผมสามนะฮะลูกสุดท้ายแรง recoil นะครับเทออกมาได้เลยนะฮะ นี่คือคัดออกมาได้สามทีปกตินะครับ นี่นะครับมีระบบ safe นะฮะปรับลงมา ลั่นไกไม่ได้นะครับผมลั่นไกไม่ได้นะครับเอาขึ้นไป ลั่นไกได้ปกตินะครับก็อุปกรณ์ก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ทำยังไง อะแดปเตอร์นะฮะ ให้ใส่ตรงหัวลำกล้องนะครับผมไขลงไปอย่างนี้เลยนะฮะ เห็นไหม มันก็จะเป็นปลอกลดแสง ให้แสงออกกระจายนะ มันไฟฟู่ขึ้นมาอีกทีหนึ่งหรือไว้จุดพลุนะครับแต่ตอนนี้พลุเรายังไม่มีนะฮะ แล้วก็มีแส้นะครับล้างล้างด้านด้านในนะอย่าล้างด้านนอกนะครับผมพร้อมโปรพิเศษกระสุนยี่สิบนัดนะครับ นะฮะก็เป็นปืนของพี่เกรียงยศนะฮะวันนี้ก็เป็นรอบจัดส่งของวันที่สองนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็ ขอบคุณพี่เกรียงยศมากนะฮะที่อุดหนุนเราไปถึงหมดเจ็ดกระบอกแล้วไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะพี่นะก็ระวังด้วยครับเพราะว่ากลัวคุณแม่บ้านจะ เล่นเอานะครับอย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับเวลานอนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวหัวแตกนะครับผมก็ขอบคุณนะครับหยอกหยอกแกเล่นนะเพราะว่าแกลูกค้า วี ไอ พี มากเลยนะครับแล้วก็จัดมา อ่าเพิ่งมาปุ๊บลงคลิปปุ๊บภายในวันนั้นเลยแกบอกว่าแกเมานะ <laughs> อันนี้ก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube ให้ด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับผมแนะนำนะฮะให้สั่งซื้อมาเถอะครับผมไม่มี โกงแน่นอนนะฮะผมบอกเลยว่าผมอยู่นี่นะครับผมแล้วก็แอดมินทุกคนยินดีและเต็มใจจะบริการนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะส่งให้คุณพี่เกรียงยศนะครับในวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็ขอบคุณมากนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วอย่าลืมและ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอ้าวจะบ๊ายบายหรือว่าดีเอาบ๊ายบายด้วยเอาบ๊ายบายสวัสดีครับ โอเคครับ ก็เป็นรอบจัดส่งของวันที่สองกรกฎาคมนะครับ วันนี้แต่ผมกลับมาช้าเนาะอาจจะเลื่อนส่งเป็นวันที่สามนะ ก็ต้องขออภัยคุณพี่เกียงยศด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวทำการแพ็คและจัดส่งให้ในวันต่อไปนะครับ วันนี้เป็นรอบจัดส่งวันที่สองจริงๆอะแต่ผมมาช้าจริงๆนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวไปส่งให้พรุ่งนี้นะฮะวันที่สามนะครับกรกฎาคมแต่ว่าไม่มีวันหยุดนะครับ จัดส่งระบบจัดส่งของผมไม่มีวันหยุด แต่จะหยุดตามนักขัตฤกษ์นะครับ ก็ต้องเห็นใจด้วยเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะฮะ อันนี้ลูกค้า VIP เจ็ด กระบอกแล้วนะครับ กระบอกที่เจ็ดนะ อันนี้ก็ขอบคุณพี่เก่งยศจากใจเลยนะครับสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับ แอดมาเถอะครับ สั่งมาเถอะครับ โอนมาเถอะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะ ผมไม่ใช่โจรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ